พอแล้ว ที่พูดเนี่ยทำให้นึกถึงอะไรไหม
ค่ะ
นึกถึงรัชกาลที่
ค่ะ
5ท่านสร้างถนนราชดำเนินไว้เมื่อ100 กว่าปีที่แล้วโอ้โห
อืมใหญ่โตมาก
นึกถึงภาพเมื่อ100 ปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
รถยังไม่มีเลยสักคัน
ใช่ถนนก็คงจะแบบค่ะ
<laughs> ท่านสร้างซะโมโหระทึกโอ้โห
ค่ะ
ถนนขนาดนั้นถนนเรียกว่าถนนควายเดิน แต่วันนี้ผ่านมา100 ปีแล้วเห็นไหมถนนราชดำเนินยัง
โอ้โห
สง่างามใช้ประโยชน์ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่จะเรียกว่านี่คืออะไร เพราะวิสัยทัศน์คือพระองค์ท่านมีวิชั่นมากมองข้ามไป100
ค่ะ
ปีเลย นี่คือวิสัยทัศน์ของพระมหากษัตริย์เราในอดีตที่ทำให้
ค่ะ
เราเนี่ยบ้านเมืองเราได้พัฒนาและเจริญในด้านต่างๆนะครับ
ค่ะ
ถนนราชดำเนินเห็นชัดเจนและก็อีกหลายๆเรื่อง
ค่ะ
ถามว่าวันนี้เนี่ยหลายที่สร้างถนนสร้างปุ๊บ ยังไม่ทันอะไรเลยทุบเดี๋ยวก็ขยายต่อ
ค่ะ
ทุบแล้วขยายต่อสร้างไว้2เลนเดี๋ยวต้องขยายเป็น3ทุบอีกเป็น4
แล้วทำไมไม่ทำทีเดียวใหญ่ๆไปเลยอะคะ
ก็แม่งคิดก็ไม่เป็นโทษทีอะ
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
เนี่ยเป็นกันซะอย่างเงี้ย
แล้วก็ถนนราชดำเนินนี่ก็เป็นเหมือนเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศเราด้วยนะคะ
ใช่ใช่นะครับ
ค่ะ
เอาว่าอันนี้พอคร่าวๆอันนี้ติดลูกนิดนุ่มมานิดนึงเพราะเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
ช่วงหน้าเนี่ยนะฮะรับรองว่า มันเพราะว่าผมจะพูดถึงเรื่องของอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์
ค่ะ
ศิลปินแห่งชาติกับวงการพระเครื่องเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้า
ค่ะ
พระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน ในยุคสมัยร้อยกว่าปีที่ผ่านมา พระเถระนุเถระหลายต่อหลายรูป มักจะนิยมศึกษาเล่นแร่แปรธาตุโดยการนำเอาโลหะชนิดต่างๆ มาผสมรวมเข้ารวมกัน จนเกิดเป็นโลหะชนิดพิเศษ เช่น เนื้อนวโลหะ เนื้อสัตตโลหะ เนื้อเมฆพัดและเนื้อเมฆสิทธิ์ โดยพระเถระในอดีตที่มีชื่อเสียงด้านวิทยาคมเล่นแร่แปรธาตุอาทิเช่น หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นต้น หากจะกล่าวถึงโลหะ เนื้อเมฆสิทธิ์ถือกำเนิดจากหลวงพ่อทับแห่งวัดอนงคาราม กรุงเทพมหานคร ท่านได้ผสมเนื้อโลหะธาตุจนบังเกิดเป็นโลหะสำริดเขียว สีปีกแมงทับ เมื่อขัดถูจะเป็นสีขาวออกมันวาว เมื่อได้สูตรการผสมโลหะธาตุแล้ว ท่านจึงนำมาเทหล่อเป็นพิมพ์พระชนิดต่างๆ ซึ่งในปัจจุบัน ค่าความนิยมในพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์ของท่านพระครูทับราคาสูงเรือนแสนบาท ในปัจจุบันจะหาช่างที่มีความชำนาญที่สามารถเทหล่อเนื้อเมฆสิทธิ์ได้น้อยมาก หรือถ้าเทหล่อออกมาแล้ว ส่วนผสมก็จะไม่เหมือนในอดีต การจัดสร้างพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชันปี 2555 จึงนับว่าต้องเป็นตำนาน เพราะเป็นครั้งแรกที่มีการหล่อพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์โดยใช้รูปแบบของพิมพ์พระเก่ารุ่นเสาห้าอกเหลาหน้าฐานปี 2485 วัดสุทัศน์ ซึ่งในสมัยนั้นสร้างด้วยเนื้อนวโลหะเพียงเนื้อเดียวจำนวนเพียง 50 องค์ ปัจจุบันมูลค่าไม่ต่ำกว่าองค์ละ 500,000 บาทมาเป็นต้นแบบในการจัดสร้าง พระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน นอกจากนี้ยังนำพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์ของหลวงพ่อทับมาเป็นชนวนในการจัดสร้าง โดยกล่าวกันว่าพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์มีพุทธานุภาพในการคุ้มครองและเกื้อหนุนดวงชะตาพร้อมทั้งขจัดสิ่งอวมงคลต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ความพิเศษของพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชันประการแรก เป็นครั้งแรกเป็นรุ่นแรก ที่จะเป็นตำนานสร้างเป็นพิมพ์พระพุทธชินราชโดยสร้างเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นับตั้งแต่สร้างพระพุทธชินราชมาเป็นอายุนับร้อยปี ประการที่สองใช้แบบแม่พิมพ์เดิม พระพุทธชินราชรุ่นเสาห้าปี 2485 มาจัดสร้างเป็นพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน และประการที่ 3 กำเนิดขึ้นของพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชันในปี 2555 ปีมะโรง จึงเหมาะแก่การเป็นพระที่คุ้มครองเกื้อหนุนดวงชะตาแก่ผู้ครอบครอง พระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน พุทธาภิเษกณวิหารพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก ร่วมบริจาคสั่งจองได้ที่วัดพระศรีมหาธาตุมหาวรวิหารจังหวัดพิษณุโลก วัดไตรมิตร วัดเอี่ยมวรนุช เซเว่นอีเลฟเว่น ที่ทำการไปรษณีย์ไทยทุกสาขา ศูนย์พระเครื่องและร้านทองชั้นนำทั่วประเทศ มูลนิธิกาญจนบารมี และกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ขอเชิญสั่งจองหลวงพ่อโสธรรุ่นเบญจนวมงคลทำพิธีเททอง และมหาพุทธาภิเษกณวัดโสธรวราราม รายได้สมทบทุน โครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม แก่สตรีกลุ่มเสี่ยง และด้อยโอกาส เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบ สั่งจองได้ที่กรมอนามัย และธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ